สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับวันนี้จะมารีวิวขายเครื่องเล่นวิดีโอเทป VHS นะครับยี่ห้อ Philips นะครับคุณผู้ชมครับตัวนี้เป็น ระบบ Hi-Fi Stereo แล้วก็ Multi System นะครับเล่นได้ทั้งระบบ PAL แล้วก็ เอ็น ที เอส ซี นะครับหรือว่า ไนน์ Cam ก็ได้นะครับตัวนี้เป็นระบบคาราโอเกะนะครับคุณผู้ชมครับ เป็นหกหัวอ่านนะครับ Hi-Fi ไนน์ Cam นะครับคุณผู้ชมครับตัวนี้เป็นเทคโนโลยีของเยอรมนีทีเดียวนะครับคาราโอเกะนะครับมีช่องต่อไมค์ได้สองช่องนะครับตรงนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูตรงกลางนะครับมีโลโก้ขึ้นบอกว่า Stereo Video Cassette Recorder นะครับ Incredible Picture Chip นะครับก็คือชิปให้ภาพคมชัดจนน่าทึ่งทีเดียวนะครับเป็น Turbo Drive นะครับ นี่คือ Philips Videotape VHS รุ่น VR เก้าเก้าเจ็ด นะครับคุณผู้ชมครับเครื่องเล่นวิดีโอเทปยี่ห้อ Philips นะครับรุ่น VR เก้าเก้าเจ็ด นะครับคุณผู้ชมครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับก็จะเป็นช่องเอ่อเป็นปุ่มกด Channel นะครับแล้วก็ Record นะครับเป็นปุ่มอัดบันทึกได้แล้วก็ปุ่ม Play ปุ่ม Stop ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูช่องต่อทางด้านหลังกันนะครับคุณผู้ชมครับ ในส่วนของช่องต่อทางด้านหลังนะครับก็จะมีวิดีโอ in แล้วก็วิดีโอ out นะครับคุณผู้ชมครับ in ก็จะอยู่อ่าตรงนี้นะครับ in นะครับวิดีโอ in นะครับ อ่า out ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ แอล อาร์ in แอล อาร์ out นะครับฝั่งทางด้านนี้ก็คือ out ฝั่งทางด้านนี้ก็คือ in นั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับวิดีโอ in แล้วก็วิดีโอ out นะครับแถวบนนะครับก็คือ in แถวล่างก็คือ out นะครับเหลืองแดงขาวนะครับคุณผู้ชมครับ out ก็คือข้างล่างนั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับ เอาละครับเดี๋ยวผมจะเสียบสายนะครับเสียบสาย out ตรงข้างล่างนะครับ out นี่ครับ อ่าแดงเข้าแดงขาวเข้าขาวเหลืองเข้าเหลืองนะครับในการต่อสายนะครับ out ก็คือช่องข้างล่างนั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับ เอาละครับหลังจากทำการเสียบสายแล้วนะครับเครื่องวิดีโอก็มีไฟเข้าแล้วนะครับปุ่ม power ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับนี่เปิด on ขึ้นมาแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะทำการเปิดเครื่องขึ้นมานะครับ แล้วก็ใส่ม้วนเข้าไปนะครับเพื่อทำการ ทดสอบนะครับคุณผู้ชมครับใส่ม้วนเข้าไปเลยนะครับม้วนวิดีโอเทปนะครับ ปึ๊บนี่จอทีวีก็เตรียมความพร้อมรอแล้วนะครับเปิดไปแล้วนะครับ เมื่อใส่ม้วนเข้าไปนะครับผมก็จะกดปุ่ม play นะครับปุ่ม play ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับกด play ได้เลยนะครับนี่ครับตัวเลขก็จะนับนะครับคุณผู้ชมครับ อ่าตัวเลขนับนะครับแล้วก็ภาพก็มาแล้วครับ นี่ครับภาพสวยทีเดียวนะครับหนังของโจชิงฉือนะครับคุณผู้ชม นี่ครับสวยงามแล้วก็ใช้งานได้ปกตินะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับสวยงามเลยนะครับ เป็นระบบไฮไฟสเตอริโอนะครับคุณผู้ชมครับ เป็นระบบ multi system ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น PAL แล้วก็ เอ็น ที เอส ซี เมส Cam ก็เล่นได้นะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับ เป็นระบบ multi system นะครับ แล้วก็สวยงามทีเดียวนะครับ เป็นเทคโนโลยีของเยอรมันทีเดียวนะครับ ตัวนี้นี่ครับ อ่ามาดูกันนะครับ ตรงนี้ในส่วนของตรงนี้ เราก็จะแจ้งไว้ตรงนี้นะครับ
ใช้ประโยชน์ได้แบบนี้เองเหรอเนี่ย
เป็น คาราโอเกะด้วยนะครับ ตัวนี้มีช่องเสียบไมค์สองช่องทีเดียวนะครับ ดูหน้าปัดสวยงามทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับเจ้าเครื่องเล่นวิดีโอเทป VHS ตัวนี้นะครับ ยี่ห้อ Philips นะครับ นี่คือ Philips VHS Player นะครับ VR เก้าเก้าเจ็ด นะครับ ดูภาพนะครับ ภาพยังคงสวยงามทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับหนังของโจชิงฉือนะครับ ผมทำการทดสอบนะครับกับ เครื่องเล่นวิดีโอเทป VHS ตัวนี้แหละครับ ยี่ห้อ Philips นะครับ ซึ่งสภาพเครื่องก็ยังคงสวยงามแล้วก็แจ่มชัดนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับ สวยงามจริง ๆ นะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับไม่ว่าจะมองมุมไหนนะครับ เวลาเล่นนี้ สวยงามทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับ สวยงามแล้วก็สุดยอดทีเดียวครับ นี่ครับ อ่านี่ครับดูดูมุมกว้างๆนะครับคุณผู้ชมครับขณะนี้กำลังเล่นอยู่นะครับ ผมกำลังเปิดเครื่องแล้วก็ทำการเล่นม้วนนะครับ หนังของโจชิงฉือนะครับคุณผู้ชมครับดูครับ สวยงามทีเดียวนะครับ นี่ครับสวยทีเดียวนะครับสำหรับเครื่องเล่นวิดีโอเทป VHS ยี่ห้อ Sony รุ่น V อ่ายี่ห้อ Philips นะครับขออภัยนะครับสำหรับเครื่องเล่นวิดีโอเทป VHS Philips นะครับรุ่น VR เก้าเก้าเจ็ด นะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ก็สวยงามแจ่มชัดทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับคุณผู้ชมท่านใดสนใจนะครับ ก็โทรหาผมได้เลยนะครับที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า แปด ห้า หนึ่ง เก้า เก้า แปด นะครับ เดชชาติพวงเกตจาก Sisaket Channel ครับ ขอบคุณครับ
รู้สึกว่าถูกเข็มตำ
สวัสดีครับ
ใช่อารมณ์นั้นเลยท่าน ว่าโดนไอ้กิ๊กมันวางยาเราผมว่าชัวร์หรือว่าเด็ก
รู้สึกแสบคูณสอง